เรามาทบทวนโครงสร้างของจำนวน จำนวนที่เราเคยรู้จักก็คือจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงจะประกอบด้วยจำนวนอตรรกยะและจำนวนตรรกยะ ในจำนวน ตรรกยะก็จะประกอบด้วยจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมนะคะ และจำนวนเต็มก็จะประกอบด้วยเต็มลบศูนย์และเต็มบวก ทีนี้มันจะเกิดปัญหาในกรณีที่เรามี x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง x เดียวก็จะเท่ากับรากที่สองของลบหนึ่ง จำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายรากที่สองจะติดลบไม่ได้ นั่นหมายความว่าเซตของจำนวนจริงนั้นไม่ใหญ่เพียงพอที่จะรับกับเงื่อนไขรากที่สองของจำนวนที่ติดลบ นักคณิตศาสตร์ก็เลยสร้างจำนวนที่ใหญ่กว่านะคะ ก็เพิ่มจำนวนจินตภาพขึ้นมา ก็ทำให้เกิดเป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อน นี่คือที่มาว่า ต่อไปนี้จำนวนของเราจะไม่ได้มองแค่จำนวนจริงนะคะ จะมีส่วนของจำนวนจินตภาพ ก็คือรากที่สองของจำนวนที่ติดลบ สร้างเซตที่ใหญ่กว่าจำนวนจริง เรียกจำนวนเชิงซ้อนนั่นเอง เรามาดูว่านิยามของจำนวนเชิงซ้อนจะมาในรูปของคู่อันดับ เอ บี เมื่อ เอ บี เป็นจำนวนจริงนะคะ เราได้ว่า Z เท่ากับคู่อันดับ เอ บี โดย A นั้นแสดงถึงส่วนจริง และ B แสดงถึงส่วนจินตภาพ ในจำนวนเชิงซ้อนนั้นนะคะ ตัวที่เป็นปัญหาก็คือรากที่สองของจำนวนที่ติดลบ เขานิยามให้รากที่สองของลบหนึ่งแทนด้วย i เพราะนั้นถ้าเราเอา i ยกกำลังสองมันจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เราสามารถเขียนจำนวนเชิงซ้อน z ในรูป a บวก bi เห็นไหมคะ a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพ ถ้าเขียนในรูป z เท่ากับ a บวก bi ก็จะมีตัว i เป็นตัวกำหนดว่าคือจำนวนจินตภาพ แต่ถ้าเขียนในรูปคู่อันดับเราก็จะพบว่า ตัวหน้า a เป็นส่วนจริงและตัวหลังเป็นส่วนจินตภาพ เรามาทำความรู้จักกับ จำนวนเชิงซ้อนนะคะ ในสี่ข้อนี้กำหนดจำนวนเชิงซ้อนมาให้ ให้นักเรียนบอกส่วน อาร์ อี วงเล็บ Z ก็คือส่วนจริง I M วงเล็บ Z ก็คือส่วนจริงจินตภาพนะคะในข้อหนึ่งเราพบว่าลบหนึ่งเป็นส่วนจริงและสามเป็นส่วนจินตภาพข้อสอง ห้าลบสอง ไอ ส่วนจริงก็คือห้าส่วนจินตภาพก็คือลบสองและข้อสามนะคะเราพบว่าส่วนจริงคือเศษสองส่วนสามส่วนจินตภาพคือลบหนึ่งส่วนสองสังเกตง่ายๆว่าตัวเลขที่อยู่หน้า i ก็คือส่วนจินตภาพนะคะแต่ถ้าข้อสี่มาในรูปของคู่อันดับเราก็พบว่าตัวหน้าสี่คือส่วนจริงและตัวหลังลบสามคือส่วนจินตภาพนั่นเอง ในข้อสองจงหาผลบวกของจำนวนเชิงซ้อนนะคะถ้าเรามีคู่อันดับลบหนึ่งลบสองและคู่อันดับสองหนึ่งการที่เรานำเอาจำนวนเชิงซ้อนก็คือคู่อันดับ เอ บี บวกคู่อันดับ ซี ดี นั่นก็คือเอา A บวก C ก็คือตัวหน้าคือส่วนจริงบวกกัน B ตัวหลังและ D ตัวหลังส่วนจินตภาพบวกกันเพราะนั้นจากโจทย์คู่อันดับลบหนึ่ง สองบวกคู่อันดับสอง หนึ่งให้เราเอาลบหนึ่งบวกสองนะคะและตัวหลังก็คือให้เราเอาสองบวกลบบวกหนึ่งนะคะคำตอบที่ได้ก็คือคู่อันดับลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่งและสองบวกหนึ่งได้สามนั่นก็คือส่วนจริงคือหนึ่งส่วนจินตภาพคือสามนั่นเอง มาถึงข้อ สองจุดสาม เอาจำนวนเชิงซ้อนมาคูณกันนะคะคู่อันดับ เอ บี กับคู่อันดับ ซี ดี ส่วนจริงคือ A และ C ส่วนจินตภาพคือ B และ D ดูดีๆนะคะให้เราเอา เอ ซี คือหน้าคูณหน้านะคะ B คือส่วนหลังคูณส่วนหลังนะคะแต่เอามาทำอะไรกันคะลบกันเพราะนั้น เอ ซี คือหน้าหน้าลบหลังหลังส่วนจินตภาพให้เอาไกล คือ A กับ D คูณกันและบวกใกล้คือ B กับ C คูณกันเอามาบวกกันนะคะเพราะนั้นคู่อันดับลบ สอง สามกับคู่อันดับหนึ่ง สี่เมื่อเอามาคูณกันหน้าหน้าคือลบสองคูณหนึ่งหลังหลังคือสามคูณสี่ได้สิบสองนั่นก็คือเอาลบสองกับสิบสองมาลบกันนะคะจะเป็นส่วนจริงส่วนจินตภาพใกล้คือสาม หนึ่ง สาม ไกลคือลบสอง สี่คูณกันได้ลบแปดนำมาบวกกันนั่นก็คือลบสอง หนึ่งได้ลบสอง สาม สี่ สิบสองเอามาลบกันนะคะเป็นลบสองลบสิบสองได้ลบสิบสี่ส่วนใกล้ได้สามไกลได้ลบแปดบวกกันคำตอบก็เลยได้ ลบห้าในส่วนจินตภาพส่วนจริงก็คือลบสองลบสิบสองก็เลยได้ลบสิบสี่เป็นคำตอบสำหรับการคูณจำให้ดีนะคะหน้าหน้าลบหลังหลังใกล้ไกลบวกกันเป็นส่วนจินตภาพ สำหรับข้อสามนำจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูป a บวก bi เพราะนั้นข้อ สามจุดหนึ่ง สองลบ สาม ไอ บวก สี่ลบ ห้า ไอ ให้นักเรียนเอาส่วนจริงคือสองบวกสี่ส่วนจินตภาพคือลบสามบวกกับลบห้าทั้งหมดติด i เพราะฉะนั้นคำตอบส่วนจริงก็เลยได้หกส่วนจินตภาพก็เลยได้ลบ แปด ไอ อันนี้มาในรูป a บวก bi ต่อไปข้อ สามจุดสาม ส่วนจริงคือสองลบด้วยรูท สอง ไอ คือส่วนจินตภาพบวกด้วยห้าคือส่วนจริงลบรูทแปดคือส่วนจินตภาพนักเรียนเอาจริงกับจริงคือสองบวกห้าเอาลบรูทสองบวกกับลบรูทแปดแล้วก็ติด i นะคะเพราะเป็นส่วนของ จินตภาพให้นักเรียนใส่วงเล็บสองบวกห้าได้เจ็ดลบรูทสองลบรูทแปดต้องเป็นรากเดียวกันนักเรียนก็เปลี่ยนรูทแปดเป็นสองรูทสองเราก็สามารถเอาตัวเลขข้างหน้าคือลบหนึ่งลบสองรูทสองบวกกันก็เป็นลบสามรูทสอง ไอ นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการบวกจำนวนที่ติดรากต้องรากเดียวกันโดยเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือลบหนึ่งลบสองก็เลยได้ลบสามนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะในข้อ สามจุดห้า รูท สอง ไอ เปิดวงเล็บ i ลบรูทสองนักเรียนใช้คุณสมบัติการแจกแจงกระจายรูท สอง ไอ เข้าไปในวงเล็บนักเรียนเอารูท สอง ไอ คูณ i เอารูท สอง ไอ คูณกับลบรูทสอง เพราะนั้นสิ่งที่ได้ได้รูท สอง ไอ i ก็ได้ i กำลังสองรูทสองรูทสองได้รูทสองยกกำลังสอง i แต่เราพบว่า i กำลังสองคือลบหนึ่งรูทสองยกกำลังสองได้สองเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็แทน i กำลังสองด้วยลบหนึ่งคูณลบรูทสองก็เลยได้ลบรูทสองและรูทสองยกกำลังสองได้สองคำตอบก็เลยได้ลบ สอง ไอ เป็นคำตอบนั่นเอง เรามาดูว่าถ้าจำนวนเชิงซ้อนลบหนึ่งลบ i ทั้งหมดยกกำลังสอง เราใช้การกระจายหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้าในที่นี้คือลบหนึ่งหลังในที่นี้คือ i นักเรียนก็กระจายตามสูตรนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอย่าลืมว่า i กำลังสองได้ลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้อะไรคะได้หนึ่งลบสองลบหนึ่งได้บวก สอง i i กำลังสองได้ลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งหมดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ สอง ไอ ต่อมาข้อ สามจุดเก้า รูทสองลบรูท สาม ไอ คูณกับรูทสองบวกรูท สาม ไอ เห็นไหมคะมันตรงกับหลักหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนักเรียนก็จะได้หน้าคือรูทสองยกกำลังสองหลังคือรูท สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสองอย่าลืมว่า i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งและรูทสามยกกำลังสองได้อะไรคะได้สามรูทสองยกกำลังสองจึงได้สองรูทสามยกกำลังสองได้สามแต่ i กำลังสองได้อะไรคะลบหนึ่งนั่นหมายความว่าลบลบกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นสองบวกสามเท่ากับห้านั่นเอง